มาดูรถสองข้างทางในช่วงของ ตลาดนัดวัวนะครับ ที่แยกการช่างกันทรลักษ์ครับ เรียกว่าล้นทะลักกันเลยทีเดียวสำหรับ รถที่มาจอดนะครับรอชม นะครับสองข้างทางครับล้นนะครับล้นเลยครับ สองข้างทาง นะเป็นตลาดนัดวัวที่ใหญ่ที่สุด ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกๆวันเสาร์ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับที่ แยกการช่างนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ